สวัสดีค่ะทุกคนหมิวค่ะ วันนี้นะคะก็มากับหน้าสดเลยก็เพราะว่าเราก็จะมาทำคลิปแต่งหน้าต้อนรับวันตรุษจีนกันค่ะ คือจริงๆอะหมิวไม่ได้มีแบบชุดแดงชุดกี่เพ้าอะไรแบบนี้หรอกนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแต่งหน้าแบบสไตล์จีนกันมากกว่า คือคนจีนเขาก็จะแต่งตาแบบ ตาเฉียวๆคิ้วแบบคมๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะมาแต่งแบบนั้นกันค่ะ คือลุคที่หมิวจะทำเนี่ยก็สามารถเอาไป adapt ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่วันตรุษจีนก็ได้ แต่ก่อนจะไปดูเนี่ยหมิวฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันก่อนนะคะ ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลย ก็ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคน คือหมิวเนี่ยก็จะลงเป็นสกินแคร์กันแดดอะไรแบบนี้ลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวแรกที่หมิวจะใช้ก็คือจะเป็น base ค่ะ คือ base เนี่ยจะช่วยปรับผิวหน้าของเราให้สว่างขึ้นนะคะ โดยวันนี้เราจะใช้ base แทนรองพื้นกันเพื่อแบบเพิ่มความบางเบาให้กับผิวเนาะ นี่นะคะทุกคนหมิวก็จะให้ดูความแตกต่างระหว่างข้างที่ลง base ไปแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ลง ข้างนี้คือข้างที่ทาแล้วกับข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทา อันนี้ก็คือดูโทรมไปเลยใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ก็จะแบบผิวเราจะ bright ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้หน้าเราก็จะ bright ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว ต่อมานะคะเราก็จะมาแต่งตาก่อนเลยละกันค่ะ เพราะว่าเวลาเราแต่งตาเสร็จเนี่ย ถ้าแบบอายแชโดว์ที่เราแต่งอะไรเงี้ยมันไปเลอะพวกใต้ตาอะไรเงี้ยเราจะได้ลบได้เนาะ ถ้าเราแบบลงผิวหน้าไปก่อนแล้วมันก็จะแก้ไม่ค่อยได้นะคะ ตามันก็จะแบบดำๆ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะมาแต่งตาด้วย palette นี้ เป็นของ GoGo Tales นะคะ เราจะเริ่มกันด้วยสีนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาต่อกันด้วยสีนี้นะคะ เราก็จะทาแบบว่าตรงช่วงหัวตาแล้วก็หางตานะคะ ก็ขึ้นมานิดนึง ต่อจากนี้นะคะเราก็จะมาลงเป็นมุมล่างตรงนี้ ก็จะเป็นสีออกแดงๆนะคะ แต่ว่าตอนที่เราทาเนี่ยเราจะไม่ค่อยเน้นบนตานะคะ จะเน้นใต้ตา สีแดงที่เราจะลงข้างบนก็จะเป็นช่วงนี้นะคะ ช่วงล่างตา แค่เห็นแบบเฮ้ยพอกรุบกริบอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเวลาเรากรีดอายไลเนอร์มาเนี่ยมันจะได้แบบแค่เห็นแบบพอเป็นขอบๆ ต่อจากนี้นะคะเราก็จะลงช่วงใต้ตานะคะ เป็นสีเดิมเลย เราก็จะเน้นทาด้านในก่อนนะคะ ให้มันแบบดูฟุ้งๆออกมาข้างนอก นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อจากนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มกรีดอายไลเนอร์กันเลย วันนี้นะคะหมิวจะใช้เป็นของ MAC นะคะ เป็น eyeliner pencil ค่ะ วันนี้เราก็จะกรีดตาแบบว่าเฉียวๆนิดนึง คนคะหมิวขออนุญาตแบบว่า <laughs> ก้มไปกรีดตาแป๊บนึงนะคะ พอดีว่าโต๊ะมันเตี้ย นี่นะคะทุกคนพอเขียนออกมาเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย ตาก็จะแบบเฉียวๆใช่ไหมเพราะว่าแบบจริงๆหน่อยตาต้องแบบ เฉียวเฉียบคมนิดนึง <laughs> พอเขียนคิ้วด้วยแล้วเนี่ยมันก็จะแบบเข้ากว่าเดิมนะคะ ก็คือเมื่อกี้หมิวจะเขียนจากตรงนี้เราก็กรีดตั้งแต่ตรงนี้ ตั้งแต่ก่อนถึงปลายหางตานะคะ กรีดขึ้นไปด้านบนเป็นแนวตรง ก็กรีดอย่างนี้ ตั้งแต่กลางตามาถึงตรงนี้ มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบว่าเฉียวๆแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะเขียนด้านในนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาเติมทีหลังแล้วกันนะคะ ให้แบบมันแดงๆชัดขึ้น ตอนนี้เรามา เขียนคิ้วก่อนแล้วกันค่ะ วันนี้นะคะหมิวจะใช้ที่เขียนคิ้วเป็นของ Benefit ค่ะ เพื่อความคมและเป๊ะของคิ้วเรานะคะ เราก็จะเขียนคิ้วแบบว่า เลยหางคิ้วออกมา อีกประมาณนี้ให้มันดูแบบ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะระบายคิ้วให้เต็มนะคะ นี่เราต้องการแบบความคมไปนิดนึงในวันนี้นะคะ เพราะว่าเราก็จะเป็นแบบสาวจีนแบบว่าตาแดงๆคิ้วแบบเข้มนิดนึงตอนนี้ไม่เสร็จนะคะ เราต้องมาเขียนช่วงตรงนี้ต่อ เริ่มด้วยตรงหัวคิ้วเลย นี่ค่ะทุกคนเราก็จะมาปัดคิ้วนะคะ คือตอนนี้มันแบบปิงมากเลยใช่ไหมเราก็จะมาปัด ตรงหัวคิ้ว ให้มันดูแบบธรรมชาตินิดนึงนะคะ แต่ว่าปลายคิ้วก็คือเราไม่ต้องปัดแล้วนะ ให้มันดูแบบเป๊ะๆอย่างเงี้ยแหละ นี่ค่ะทุกคนเราก็จะได้คิ้วที่แบบ เป๊ะเวอร์ ต่อไปนะคะ <laughs> จะมาเขียนข้างนี้กันค่ะทุกคน โอเค แล้วก็จะได้คิ้วแบบว่าที่เป๊ะแบบนี้เลยนะคะทุกคน ต่อมานะคะเราก็จะลงคอนซีลเลอร์เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะหมิวจะใช้เป็น ตัวนี้นะคะ จริงๆอ่ะมันคือที่ปัดแก้มแบบครีมนะคะ แต่ว่าหมิวว่าจะเอามาใช้ลงใต้ตาก่อน เพื่อที่จะได้กลบใต้ตาได้เนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ คือยิ่งถ้าเราใต้ตาดำเนี้ย แล้วเราใช้อันนี้ก่อนมันก็จะช่วยปกปิดได้ดีขึ้น แล้วก็จะป้ายลงไปเลยอย่างนี้ ให้เขาช่วยปิดตรงที่ดำนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะหมิวก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Hourglass นะคะ แล้วเราก็แต้มไป คอนซีลเลอร์ของเขาก็คือไม่ต้องใช้เยอะเลยนะคะทุกคนคือมันปกปิดดีมาก เป็นแบบว่าหนึ่งในคอนซีลเลอร์ที่หมิวชอบเลย นี่นะคะเราก็แบบว่าแต้มไป นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม ตอนนี้แบบว่าเฮ้ยกลายเป็นคนไม่มีความแบบใต้ตาดำแล้วอะหลังจากนี้นะคะเรา ก็จะมาแต้มสิวแล้วกันนะคะ ตรงช่วงที่เรามีสิวเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยแหละค่ะเป็นตัวปกปิด แล้วก็แต้มไปตรงรอยสิวที่เรามีนะคะทุกคน โอ้ช่วงนี้สิวเยอะนิดนึงนะคะทุกคน สิวผดน้องๆกำลังขึ้นค่ะ แล้วเราก็ blend มันเลย ต่อมาค่ะทุกคนเราก็จะมาลงแก้มกันนะคะ โดยใช้อันนี้เลยค่ะทุกคน คือจริงๆหมิวก็มีอันเดียวนะคะที่ถูกใจ เพราะว่าสีมันแบบมันดีมาก ดีตลอดกาล นี่นะคะเราก็จะมาลงตรงช่วงนี้ นี่ค่ะทุกคน พอลงแก้มเสร็จแล้วนะคะ Memew ขอกลับไปที่ตาแป๊บหนึ่ง ก็คือเราอะลืมความวิงวับของตาเราไปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาใช้เป็นตัวนี้นะคะ ในการลงตาช่วงนี้ นี่ค่ะทุกคนเราก็จะป้ายไปตรงกลางนะคะ ยังไม่พอค่ะทุกคน เราก็จะมาเพิ่มตรงใต้ตาเราด้วย นี่นะคะ Memew ก็จะเขียนประมาณนี้ แต่ว่าไม่ถึงหัวตานะคะ ก็จะประมาณช่วงนี้ มันก็จะให้ความแบบเงาๆนะคะที่ตา ต่อมานะคะ เราก็จะมาดัดขนตากันค่ะทุกคน ตาเราก็จะดูแบบแบ๊วกรุบขึ้น ต่อมานะคะ Memew จะใช้เป็นมาสคาร่าของ Maybelline นะคะค่ะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะมาปัดที่ปัดคิ้วเป็นของ Benefit นะคะ อันนี้จะเป็นแบบใสนะคะ ก็คือมันจะช่วยแบบเซตทรงคิ้วของเราให้แบบว่าสวยและเป๊ะมากยิ่งขึ้นตรงหัวคิ้วเราก็จะปัดขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านข้างเราก็จะปัดไปอย่างนี้ จะได้ประมาณนี้นะคะ คิ้วเราก็จะแบบเป๊ะมากขึ้น จะไม่มีขนคิ้วที่แบบมารบกวนความเป๊ะของเรา อีกข้างนึงก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะ จะมาลงเป็น bronzer ของ Benefit นะคะ เราจะปัดช่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงตรงนี้ต่อ คนก็จะเห็นว่ามันแบบชัดมากเลยตอนนี้ใช่ไหม ก็จะปัดนะคะ นี่นะคะทุกคน ก็จะดูแบบมีโหนกมากขึ้นในตอนนี้ แล้วเราก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะใช้ bronzer เนี่ยวาดไปแถวๆช่วงปลายจมูกนะคะ ให้แบบจมูกเราดูเล็กลง นี่ค่ะทุกคนตอนนี้ก็จะดูแบบเฮ้ย ดังพุ่งจังอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงช่วงนี้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาถึงขั้นไฮไลท์แล้วค่ะทุกคนโดยวันนี้เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เราก็จะมาไฮไลท์ตรงช่วงปลายจมูก แล้วก็ช่วงนี้ แล้วก็มาไฮไลท์ตรงแก้มค่ะ แล้วก็ตรงช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็มาไฮไลท์เพิ่มตรงช่วงนี้นะคะ ให้เห็นแบบบางๆพอนะคะ นี่เลยก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนี้นะคะเราก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนคือการลงลิปนะคะโดยวันนี้เราจะใช้ของ Beauty Buffet นะคะ เราก็จะทาลงไปตรงช่วงข้างในปากก่อนนะคะ ทาจากข้างในแล้วค่อยเมมเรื่อยๆนะคะทุกคนเราอะจะทาให้แดงแบบ จุใจความเป็นจีนเราก็จะวาดตรงช่วงกระจับปากหน่อยนะคะทุกคนเพื่อแบบมันจะได้มีความเป๊ะแล้วมันจะดูแบบ อาหมวยนี่คะมากขึ้นเราก็จะใช้แปรงที่เอาไว้ทาลิปนะคะแล้วก็เอามาวาด นี่ค่ะทุกคนอะให้ดูข้างที่ทำแล้วก็ข้างที่ยังไม่ได้ทำเห็นไหมมันจะเป๊ะมากกว่าแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เขียนช่วงขอบนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็จะได้หน้าประมาณนี้นะคะทุกคนคะก่อนไปหมิวขอมาเติมช่วงนี้นิดนึงดีกว่าหมิวรู้สึกว่ามันยังดูน้อยไปนะคะทุกคน เราควรจะทำให้มันฟุ้งกว่านี้ นี่ค่ะทุกคนหุยอันนี้ดีอันนี้ดีแล้วก็จะป้ายไปประมาณนี้เลยก็คือแบบปาดไปเต็มกำลังเลยค่ะ ก็จะได้หน้าประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องไปแต่งตัวกันก่อนนะคะคือสภาพนี้ไปขออั่งเปาก็ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยว Memew ขอไปแต่งตัวแป๊บนึงนะคะ ค่ะทุกคน Memew ก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะแต่คือ Memew อะไม่มีชุดสีแดงไงมันก็เลยดูแบบไม่จีนจ๋าขนาดนั้นแล้วก็มีความแบบกริบกรุบกริบก็คือ Memew พยายามที่จะแบบเพิ่มสีแดงเข้าไปในตัวนะคะแต่ว่าก็เพิ่มได้แค่นี้จริงๆค่ะทุกคน ก็คือลุคนี้เนี่ย Memew ทำมาเพื่อแบบว่าทุกคนสามารถแต่งออกไปข้างนอกได้จริงดูแบบชุด Memew เนี่ยก็คือแบบออกไปเดินสยามได้แบบสวยๆเลย ใช่ไหมล่ะคะทุกคนกำลังปลอบใจตัวเองอยู่ก็คือไม่มีชุดสีแดงเลยอ่ะคือถ้าใครเอาไปทำตามแล้วก็ใส่พวกกี่เพ้าอะไรเงี้ยหมิวรู้สึกว่ามันจะต้องสวยมากแน่ๆเลยค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปนี้คลิปแต่งหน้าตรุษจีนที่ก็ไม่ได้ตรุษจีนขนาดนั้นนะคะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันไหมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หมิวฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย